ธุรกิจของน้องปุ๋ยค่ะ เพาะหอยปัง ตลาดหรือว่าท่านใดสนใจนะคะ เชิญได้นะคะ ติดต่อได้กับน้องปุ๋ยนะคะ
อัน ฝุ่นพญาตรวจเราไปใหญ่
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ
พญาตรวจเราไปใหญ่เลยค่ะ ใหญ่อะใหญ่
บ่อนี่พร้อมขายครับบ่อนี่อยู่น้ำผาเอาใส่ผาไว้ถ้าขายครับ
ยังไม่รู้ตัว
โอ้ยขาเขียวสิ
ใต้ข้างล่างโจกว่าข้างล่างไล่
บ่อนี่พ่อพันธุ์ บ่อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
บ่อน้องปุ๋ยอันนี้คือเจ้าของฟาร์มค่ะ
เท่าไหร่สดบ่
หันมาเพีย
เจ้าไล่สดบ่
อันนี้คือเจ้าของฟาร์มค่ะ
เออจำได้ปะ
ยกมือขึ้น เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ
สายเรียบ
มันกระดำปีบ
อาหารก็กินง่ายครับเศษใบผักใบหญ้าให้กินง่ายครับเลี้ยงง่าย
เจ็บไว้ใจออกบ่ฮอดบ่หายังหายเลย
เลี้ยงง่ายตัวนี้
เนี่ยเอาสิมีแต่ลูกหอยนั่นนั่น
เลี้ยงง่ายค่ะแต่ต้องเลี้ยงให้เป็น
แต่ว่าใบผักเศษผักกังหาให้กินก็
ถ้าเลี้ยงไม่เป็นก็ตาย
ดูแล
กินง่ายครับ
ดูแลให้ได้ ดูแลให้ได้
บ่ได้บ้านหัวอาหารหยังหลาย
ลิ้นพันกันหมดแล้ว โอ้ยสอง
แต่มาซองมันจะได้วัตถุคนเนาะไป มาติบได้ติบของได้ เรา2 โล 3 โลได้คุ้มเอากันเนาะบ่ได้คัดเด้ ไปมาตักเอาเลยตัว
ซุ้มนี่โตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
เมื่อนั้นผัวอีเหลี่ยม
ตัวไอ้เหลี่ยมคำๆกับมาหาไป
โตใหญ่แล้ว
ออมข้างมาหาพญาสารพญาสารเนี่ยมาตักเอาเนี่ยกู
ตัวละบาทครับเพิ่นขายตัว เดือนหนึ่ง
ตักเอา
จะไปเฮ็ดพอพันแม่พัน
เดือนหนึ่งตัว
ไม่ต้องจองนะมันไว้
ไป
ละบาทตัวละบาทครับ
ลอย ก็เสียไปใส่โอ่งหน่อยไหม
เดี๋ยวให้ตัวละบาทมันขึ้นแล้วกว่า
นี่ คุณเดียวเจ้าไปซื้อในเมืองคนนี้
แม่นไอ้ตัวละบาทมันขึ้นซะก่อน
ต้มเห็นหอยต่ำแล้วนี่ล่ะบ่ไป
ค่อยหย่อนเอาโยงทีละ
ก็ยังว่าเจ้าอันธุรกิจต่ำเนาะ
ยองเลย อันนี้ไข่หอยโข่ง
อันนี้เป็นไข่ห้อยโข่งครับ
เกิดมาจะหาแต่เคยเห็นหอยถูก
หน่วยใหญ่เด้
ฮะ
หอยโข่งหน่วยใหญ่เด้
ไม่ซ้ำผิด
โอ้ยทำกับปัดนิดหน่อย
ถ้าใหญ่อีหลีนี่ใหญ่เด้หอยโข่งอ่ะ
แม่นว่า
มันจะเลี้ยงได้
ถามเขาว่าคือเลี้ยงคือ
แม่ของเธอบ่ท่านหอดตอนนี้เพิ่นสิมาซื้อ
อันนี้เพาะครับ เพาะไข่ไว้ครับ เพาะไข่
แม่นเบิดเลยสาดให้เพิ่นเห็นให้มันเหมือนน่ะโหลดบักลายน่ะ
คุยบ้านไว้เขาบ่กิน
มันหน่อยอยู่ได้นี่เดี๋ยวนี้มันอยากใครสิเด้
ตัวใหญ่หลายก็บ่กล้า
มันไข่ก็เก็บออก
ช่วงมันใคร
มันยากมันต้องก้อยอย่างเดียว
มาครับ เอามาเพาะข้างนอกครับ
ก็อย่างเดียวละ
เพาะใส่กะละมังไว้
ของซ้ำเธอเอาให้ฉันละ
มันหลายเมนูเรื่องของปัก
อย่างมุ้ยมาเห็นว่าหอยมันก็ดีตัวนี้มันบ่ค่อยว่าหอยกูมันสิเป็นเวลา
ข้าวกินแล้วตัดมันเปลี่ยนข้าวเครื่อง
โอ้ยเอาไว้นี่ล่ะบ่คายเลย
ครับสนใจอย่างใดเดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ให้ครับ ติดต่อมาได้ครับ ขายตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ได้อยู่โอ้ แปะอันแปะโลโลกลัวๆนี่ล่ะก็ได้เดี๋ยวไปให้เพิ่นไปแบ่งพี่เมตตาจ้า
อร่อยปะ